เฉลี่ยชิ้นหนึ่งใช้เวลาประมาณ 4 วันครับ เริ่มแรกจาก fitting เสร็จฮะประมาณ 4-5 วันครับ
ครับ ครับทำค่อนข้างยากนะครับเนื่องจากว่าร่องเล็กๆครับ
ร่องมันเล็กแล้วกระดาษทรายเข้าไม่ถึงต้อง ม้วนขัดเข้าไป
มันเป็น
ซึ่งรถขนาดใหญ่อะเราจะไม่ใช้สีมุกกันเพราะว่าจะทำให้รถดูหม่นดูไม่คมครับ
เจ้าของร้านที่ดีต้องอธิบายให้ลูกค้าฟังทุกอย่างนะครับต้องสนับสนุนนะครับไม่ใช่ว่าลูกค้าเลือกสีไหนก็เอาตามนั้นเลย สวัสดีครับผมแบงค์ KT Auto Shop นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูนะครับว่าตอนนี้งานที่เรา เอามาทำเป็น Wide Body Kit F150 เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันถึงไหนแล้วนะครับแล้วก็ ก่อนหน้านี้เนี่ยคือ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้มีการ fitting นะครับ fitting ถอดอุปกรณ์เก่าออกทั้งหมดนะครับแล้วก็เอาชิ้นงานที่เราเอามาให้ทางร้านเนี่ยเขาได้ fitting นะครับเขาได้ fitting แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นดำเนินการของการขัดสีนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเป็นวันที่ผมรอคอยมากที่สุดนะครับก็คือวันที่เราจะเลือกสีนะครับของเจ้าลูกชายของผมคือ Bumblebee นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะเอาสีแบบไหนนะครับเดี๋ยวตามกันไปเลย
ตอนนี้รถอยู่ในขั้นตอนการที่ว่าหลังจากที่เรา
นะครับ
fitting แล้วเราต้องถอดชิ้นส่วนออกมาใหม่
ครับ ครับ
เพื่อทำการขัดตัวชิ้นงานที่ว่ายังไม่ได้รูปทรงเพื่อทำการโป๊สีแล้วก็ทำการ
ครับ
ขัดรูปน้ำใหม่ฮะ
ครับ
เพื่อว่าจะพ่นสีในขั้นตอนต่อไปครับ
เราเจอปัญหาตรงไหนบ้างไหม
ที่เจอปัญหาก็คือ มีปัญหานิดหน่อยคือชิ้นงานค่อนข้างใหญ่แล้วก็ใช้เวลานานนิดนึง
อ๋อเวลาเราจะไปทำอ่ะเราจะไปทำชิ้นงานเนี่ยเราก็ต้องหาร้านที่ดีนะครับที่มีคุณภาพนะครับเพราะว่าบางร้านเนี่ยพอเราเอาของไปปุ๊บเขาก็ขัดปุ๊บพ่นพอไปวางไม่ได้
ไม่ขนาด
ไม่เข้ารูปไม่เข้ารอยนะครับแต่ถ้าสำหรับร้านที่เขารู้นะครับเขาเคยทำเนี่ยเขาจะรู้เลยว่า เอาตรงนี้มาเขาต้องลองก่อนนะครับลองแล้วก็ขัดเจีย
เจียทิ้ง
ตรงไหนที่ไม่เข้าตรงไม่เข้ารูปเขาก็จะขัดก่อนนะครับอันนี้ฝากถึงเพื่อนๆด้วยนะครับ
วันนี้พี่แบงค์เตรียมมาเลือกสีอะไรครับพี่
นี่ครับ
สี Bumblebee นะครับสี Bumblebee Bumblebee เนี่ยมันเป็นสีเหลืองเดี๋ยวตอนนี้กำลังดูอยู่นะครับว่าเป็นเหลืองไหน
เหลืองส่วนมากจะมีอยู่3เฉดครับจะมีเหลืองมุกซึ่งรถขนาดใหญ่อะเราจะไม่ใช้สีเหลืองมุกกันเพราะว่าจะทำให้รถดูหม่นดูไม่คมครับเราจะเลือกเป็นสีที่ไม่มีมุกครับเราจะเลือกเป็นสีแบบแม่สีครับเหลืองแม่สีเลยครับ เพื่อทำให้รถดูโปร่งและคันใหญ่อะ ทำให้ดูมาตรฐานดูให้เห็นสันดูความคมชัดครับของลายเส้นนะ
เจ้าของร้านที่ดีต้องอธิบายให้ลูกค้าฟังทุกอย่างนะครับต้องสนับสนุนนะครับไม่ใช่ว่าลูกค้าเลือกสีไหนก็เอาตามนั้นเลยนะครับอันนี้เนี่ยเหลืองนี้เนี่ยผมเคยใช้มาแล้ว ตอนนั้น wrap สติกเกอร์เป็น Bumblebee
ตัวนี้จะเป็นเหลืองอมส้มนิดนึงฮะจะเป็นอมส้ม
นะครับ เป็นลาย Bumblebee เลยใช่ใช่
เป็นอมส้มนิดนึง
แต่วันนี้เนี่ยทางเจ้าร้านเนี่ยเขาอยากจะให้เราแหละลองใช้ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะทำให้รถมันดูใหญ่นะครับ เราก็ต้องการคือมันเข้ากับ step ผมที่ผมต้องการที่ว่าอยากจะให้รถเนี่ยมันดูใหญ่นะครับ เข้า concept ผมเลยนะครับ ก็มันจะมีเหลืองเหลืองอ่อนของ MG ก็อันนี้ก็อ่อนไปนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เหลืองนี้ก็อาจจะเหลืองแป๊บไปอีกสักหน่อยนึง เอาเหลืองนี้แหละ เราเอาเหลืองนี้ดีกว่านะครับ โอเค งั้นเราเอาสีนี้
ครับ โอเคครับ
นะครับ yellow
รหัสเบอร์4คือ4303ครับเป็นรหัสแม่สีครับ
ครับ เอานี่แหละ สำหรับกันชนหน้าเนี่ยคือเราจะเอาด้าน อันนี้คือเป็นสันด้านล่างของกันชน นะครับ อันนี้เนี่ยเราจะทำเป็นสีดำเงา ส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ย
จะเป็นสีเทา
เราจะทำเป็นสีเทา นะครับ เป็นสีเทาธรรมดาเหมือนที่ F150 อเมริกาเขาใช้กันนะครับ เป็นสีเทานะครับ แต่อันนี้เนี่ยของเราเนี่ยจะตัดเป็นดำเงาเพื่อที่จะให้มันเข้ากับสีเหลืองนะครับ แล้วก็บริเวณนี้เนี่ยบริเวณกระจังเนี่ยเราก็จะเป็นเหลืองทั้งหมด นะครับ แล้วก็จะมาตัด
ตัดที่ตัวหนังสือ้
ดำเงาพวกโลโก นะครับ แล้วก็ช่องสายไฟประมาณนี้
ฝาข้อสปอตไลท์
อันนี้พูดภาษาใต้นิดนึงไม่ได้ขี้โม้นะครับ อันนี้มาดูเลยกล้องมาดูนี้เลยครับ อันนี้คือสันนะครับ
ไล่นะ
สันของกระจังนะครับ สันของกระจังเนี่ยเห็นไหมครับว่า มันเป็นเหลี่ยมคม เหลี่ยมคมมากนะครับ เหลี่ยมคมมาก Wide Body Kit F150 ตัวของผมเนี่ยถ้าเกิดว่า ทำแล้วสันไม่ดีสันไม่สวยเนี่ยมันก็จะออกมาไม่สวยนะครับ เพราะว่าไอ้รุ่นนี้เนี่ยมันไว้โชว์สันนะครับ รุ่นของผมเนี่ยมันเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นเส้นคมนะครับ โชว์เส้นคม อธิบายหน่อยว่าตอนขั้นตอนการขัดเนี่ยมันขัดยากลำบากแค่ไหน
มันจะยากตรงที่ว่าตรงช่วงสันเพราะว่ารถคันนี้สันจะเยอะมากดูจากลายเส้นนะครับนี่ฮะ สันจะมีการต่อเนื่องไหมฮะคือสันเยอะมากยันตัวเหมือนตรงสกู๊ปนี้ฮะ ต้องขัดแต่งไปเรื่อยเพราะว่ามันไม่ใช่ช่องเขาดูครับค่อนข้างขัดยากนิดนึง ต้องมีการโป๊แต่งแล้วขัดไปเรื่อยๆครับ
อันนี้ใช้เวลาขัดกี่วันครับเนี่ยฝากระโปรงตัวนี้
เฉลี่ยชิ้นหนึ่งใช้เวลาเฉลี่ยชิ้นหนึ่งอ่ะถ้าเกิดต่อคนนะฮะใช้เวลาประมาณ4วันครับ เริ่มแรกจาก fitting เสร็จนะฮะประมาณ 4-5 วันครับ
ครับ ครับ เนี่ยครับก็คือ ไม่ได้ง่ายนะครับ ถึงบางคนบอกว่าอ้าวทำไมเอารถต้องมาจอดเป็นเดือนนะครับเนี่ยเจ้าของร้านเขาบอกแล้วนะครับ เฉพาะขัดสีฝากระโปรงเนี่ย4 วันแล้วนะครับ
ชิ้นหนึ่งอ่ะชิ้นต่อชิ้นหนึ่งใช้เวลาตั้งสันใหม่ขัดทิ้งตั้งสันใหม่ขัดทิ้งจนกว่าสันจะได้ถึงจะลงตีสีพื้นได้ครับ
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ อันนี้ก็เหมือนกันก็คืออันนี้เหลืองอันนี้จะเป็นดำเงาดีป่ะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเหมือนกับช่วงล่าง แต่ตรงเนี้ยคิ้วล้อื
หร อว่านี่ก็ได้นะพอพี่มาปุ๊บใช่ไหมดำปุ๊บพี่มาเนี่ยพี่ตัดใต้ร่องมันปุ๊บปุ๊บมานี่ปุ๊บตรงนี้เหลืองหมด
เนี่ยพี่กำลังคิดอยู่ว่า
ถ้าเป็นดำก็ดีพี่เพราะว่าเวลารถวิ่งล้อยืดนะพี่วิ่งมา จะได้ดูไม่เลอะดูไม่เลอะมากด้วย
โอเค ชิ้นต่อไป
ดูชิ้นหน้าเลยนะพี่
อันนี้เป็นส่วนแก้มหน้านะครับแก้มด้านหน้านะครับแก้มด้านหน้าเนี่ย มุมของแก้มกับมุมของกระจังหน้าหรือมุมของกันชนหน้าเนี่ยมันต้องรับกันนะครับถ้าเกิดว่าทำไม่ดี กันชนหน้ามุมไม่ดีแก้มมุมไม่ดีมันก็จะไม่รับกันนะครับถึงบางทีแก้มมุมดีแต่กันชนหน้ามุมไม่ดีอ่ะมันก็ไม่รับกันอีกนะครับเวลา fitting นะครับอันนี้ทางช่างเขาใส่ใจนะครับอยาก
จะไม่เข้ากัน ตัวนี้ตัดทิ้งไปเยอะเพราะว่าเหมือนเปิดประตูไม่ได้ติด
ตรงนี้เขาใส่ใจอยู่แล้วนะครับ
ตัวนี้เราตั้งร่องไว้หมดแล้วเราตั้ง
อ๋อ ครับ
mark ไว้หมดแล้ว ดู mark ไว้หมดแล้ว
อันนี้เป็นชิ้นฝากระโปรงท้ายนะครับอาจจะต้องยังจับนิดหน่อย
ต้องขัดเดี๋ยวตรงนี้ต้องขัดทิ้งหน่อย ในร่องเพราะว่ามันขัดยากนะ
เดี๋ยว ต้องจับอีกนิดนึงนะครับ
ตัวนี้หนึ่ง
อันนี้
ในร่อง
ทำค่อนข้างยากนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นร่อง่เล็กๆครับ
ร องมันเล็กแล้วกระดาษทรายเข้าไม่ถึงต้องม้วนขัดเข้าไป
มันเป็นช่องเล็กๆนะครับอันนี้ก็ใช้เวลานานนะผมคิดว่านะงานทุกชิ้นนะครับเป็นไฟเบอร์ทั้งหมดนะครับเหมือนที่ผมบอกว่าเป็นงานไฟเบอร์ทั้งหมดนะครับงานไฟเบอร์ดีไงครับพี่
ข้อดีคือถ้าเฉี่ยวชนแตกมาสามารถซื้อใยแก้วมาพอกสามารถซ่อมแซมได้แต่ถ้าเป็นพลาสติกฉีดแล้วเทิดพลาสติกชนแล้วแตกยืดครับมันจะฉีกยืด
มันก็คือต้องเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมครับ
อันนี้ถ้าแตกโป๊ะเสร็จเราสามารถถ้าเรามีโมลอยู่เราสามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้
เวลาเราจะหาร้านเนี่ยคุณต้องดูว่า งานของคุณเนี่ยเป็นงานไฟเบอร์หรืองานพลาสติกนะครับถ้างานพลาสติกเนี่ยร้านไหนก็ทำได้
ทำได้
นะครับแต่ถ้างานไฟเบอร์เนี่ยเราต้องหาร้านที่เขาทำอยู่แล้วนะครับหรือว่าเขาเคยมีการทำพวก wide body ยี่ห้ออื่นมานะครับอันนี้ผมก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับบางคนคิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเอาไปทำสีเองนะครับผมบอกให้คำเดียวว่าไม่ได้ง่ายนะฮะเหมือนกับที่พี่ช่างเขาบอกนะครับฝากระโปรงชิ้นเดียวก็ปาเข้าไป4วันแล้วนะครับทุกท่านนะครับที่ต้องการที่จะทำ wide body สำหรับกับทางร้าน KT Auto Shop นะครับสามารถที่จะโทรมาได้เลยนะครับหรือว่ากดติดตามทาง Facebook หรือว่าทาง YouTube นะครับตอนนี้ผมก็มีช่อง YouTube อยู่แล้วนะครับก็จะมาดูเราก็จะมีการอัปเดตนะครับการแต่งรถนะครับไม่ว่าจะเป็น wide body ธรรมดาหรือ wide body kit หรือแม้กระทั่งตัว F150 Spider อะไรก็แล้วแต่นะครับที่ตอนนี้ที่ฮิตๆกันอยู่นะครับที่เห็นกันอยู่ตามท้องถนนทางร้านเราก็มีทุกอย่างนะครับติดต่อเข้ามาได้ EP นี้เราก็ได้มารู้ขั้นตอนการทำแล้วนะครับได้รู้ขั้นตอนการขัดนะครับแล้วก็เรามาได้เลือกสีกันแล้วเดี๋ยว EP หน้านะครับเราก็จะพามาดูว่าหลังจากที่ทุกอย่างเสร็จสิ้นนะครับเป็น finish เนี่ยมันจะสวยมากขนาดไหนมันจะดูเท่ดูหล่อมากขนาดไหนนะครับทุกคนนะครับที่ต้องการที่จะทำสีนะครับหรือว่าต้องการอู่ดีๆสักอู่หนึ่งนะครับเข้ามาทำสีหรือว่าเข้ามาเคลมนะครับก็ฝากอู่ของน้องเขาด้วยนะให้เจ้าของอู่เขาเป็นคนพูดแล้วกัน
ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจทำสีหรือ wide body นะครับ ติดต่อมาทางเบอร์ทางโทรศัพท์ด้านนี้ได้เลยฮะ
EP หน้าเดี๋ยวเราจะมาดูความเท่กันนะครับสำหรับบับเบิลบีของผมนะครับว่าจะหล่อเท่แค่ไหนนะครับได้เป็นขวัญใจแม่ยกหรือเปล่านะครับก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ